สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับตอนนี้เป็นการไลฟ์สดครับผมผมอยู่ที่วัดมงคลธรรมกายารามฮะก็อยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับวัดแห่งนี้ฮะเป็นวัดที่ มีสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่เป็นชื่อเสียงของที่นี่มากๆเลยแต่หลายคนก็ไม่รู้จักครับนั่นก็คือมีพระฮะพระพุทธรูปซึ่งเป็นพระประธานที่ว่ากันว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกแต่ว่าสิ่งสำคัญสิ่งที่แปลกและแตกต่างที่นี่ที่เท็ดดี้พาคุณผู้ชมมาดูครับเนื่องจากว่าพระพุทธรูปที่เรากล่าวถึงกันตอนนี้เป็นพระพุทธรูปที่สร้างมาจากไม้ไผ่ทั้งองค์ครับสานมาจากไม้ไผ่ล้วนๆทั้งองค์เลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเฮ้ยตรงนี้มัน unseen ยังไงมันมีอะไรน่าสนใจอย่างไรไปดูกันครับ ก่อนอื่นครับเมื่อมาถึงบรรยากาศในส่วนของวัดตรงนี้ครับเราให้คุณผู้ชมดูรอบๆวัดนิดนึงครับสวัสดีครับซุปเปอร์ต้นน้ำครับผมเราให้คุณผู้ชมบรรยากาศรอบๆวัดนิดนึงก็จะมีกลิ่นอายของวัดสีน้ำเงินกลิ่นอายของวัดร่องขุ่นบ้างเล็กน้อยในบริเวณที่วัดแห่งนี้ครับวัดแห่งนี้ฮะเดิมเป็นสถานที่ที่สำหรับปฏิบัติธรรมแต่ว่าเนื่องจากปัญหาเรื่องของโควิดช่วงนี้ก็เลยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเข้ามาปฏิบัติธรรมกันบ้างฮะก็จะวางเว้นกันไปแต่ที่นี่ครับผมเราจะพาคุณผู้ชมไปดูด้านในเลยฮะในส่วนของเขาเรียกอะไรนะอุโบสถจะเรียกถูกไหมเนาะอ๋อเดี๋ยวก่อนไปครับแวะให้ดูนี่ฮะเทวรูปครับน่าจะเป็นเทวรูปใช่ไหมฮะนี่ฮะมีความสวยงามมากๆเลยครับดูแล้วก็จะคล้ายๆกับที่วัดสีน้ำเงินหรือวัดร่องเสือเต้นที่อำเภอเมืองเชียงรายครับก็มีทั้งหมดอยู่ด้านหน้านี้ทั้งหมดสองตัวสององค์หรือว่าสองท่านก็ไม่รู้จะเรียกยังไงครับมาเรามาดูในส่วนของพระประธานที่ว่ากันว่าสร้างด้วยไม้ไผ่ทั้งองค์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกกันครับป่ะโอ้ยบริเวณอุโบสถนี่ก็กว้างขวางมากเลยครับผมเราดูข้างบนเนี่ยจะทำสวยงามมากเลยส่วนด้านซ้ายนี่นะก่อนเข้าไปครับผมก็จะมีอ่า พระอริยะฮะหลายๆองค์อยู่ที่นี่ครับมีพระอาจารย์มั่น หลวงพ่อสมเด็จโตครับหลวงปู่ทวดนะฮะอยู่ตรงนี้ไปเราไปดูในส่วนของที่เราตั้งใจจะมาดูกันดีกว่าครับผมนี่ฮะต้องบอกว่ามีขนาดใหญ่มากๆเลยครับผมใครที่ไม่เคยเห็นฮะจะนึกไม่ออกว่าโอ้โหเฮ้ย ใหญ่ขนาดนี้เชียวเหรอไหนบอกว่าสร้างด้วยไม้ไผ่ทั้งองค์จริงหรือเปล่าฮะบอกเลยว่าจริงครับ ตอนนั้นฮะผมได้เห็นการเคลื่อนย้ายองค์พระฮะจากตัวอำเภอแม่สายมาประดิษฐานที่นี่ครับ เรียกว่าเป็นอะไรที่แบบอลังการมากๆเลยคือกว่าจะมาได้นี่โหสุดยอดฮะเดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูได้ใกล้ที่สุดแค่ตรงไหนครับผมลองดูตรงนี้บริเวณด้านหน้านะฮะองค์พระทั้งหมดนะครับแม้กระทั่งส่วนที่เป็นพระเศียรนะฮะทรงผมผมครับผมองค์ประกอบทั้งหมดนี่เป็นไม้ไผ่ล้วนๆทั้งสิ้นเลยครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูว่าจะยืนยันให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆแค่ไหนว่าเอ้ยเคนี่เป็นไม้ไผ่จริงๆนะหากคุณผู้ชมสังเกตครับผมก็จะพบว่าเนี่ย เป็นไม้ไผ่จริงๆนะฮะในส่วนของโครงสร้างตรงนี้ครับผมนี่เห็นไหมนะฮะตรงนี้น่าจะเห็นได้ชัดเจนมากกว่าบริเวณด้านหน้านะครับเห็นไหมฮะแม้กระทั่งข้างหลังฮะซึ่งเป็น บริเวณชายจีวรพวกนี้ครับก็จะเป็นไม้ไผ่ทั้งสิ้นเลยฮะซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆเลยฮะผมคิดว่าน่าจะประมาณตึกสองชั้นนะครับผมเท่าที่มองอยู่ตรงนี้เฉพาะตัวขององค์พระนะครับและนอกเหนือจากองค์พระฮะในส่วนที่เป็นฐานตรงนี้ครับก็เป็นไม้ไผ่ด้วยเช่นกันนะฮะสังเกตไหมครับว่ามีร่องรอยการสานในส่วนของไม้ไผ่เกิดขึ้นด้วยครับมาเดี๋ยวเราลองมาดูอีกข้างหนึ่งดีกว่าครับไหนๆก็มาดูละมาชมให้เห็นกับตาตัวเองเลยครับผมบรรยากาศสดๆตอนนี้ฮะนี่เป็นการไลฟ์สดครับผมจาก Teddy on Tour เนาะมาเมื่อดูองค์นะครับเราจะพบว่าแม้จะสานด้วยไม้ไผ่ครับแต่ตัวองค์พระพุทธรูปเองก็มีความสวยงามอยู่มากๆครับและใครอยากจะมากราบนมัสการ หลวงพ่อที่นี่ก็สามารถจะมาได้ฮะค้นหาใน Google ครับว่าวัดมงคลธรรมกายารามแม่สายเชียงรายครับก็จะพบที่นี่ได้ครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงฮะว่าองค์พระนี้มีชื่อว่าอะไรครับก็จะชื่อว่าพระพุทธประมัตถ์ฮะเดี๋ยวผมอ่านอีกทีนึงดีกว่าผมกลัวอ่านผิดพระพุทธ พระพุทธสปรมัตถ์สิบเอ็ดฮะสิบเอ็ดฮะหนึ่งหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าผมจะอ่านถูกหรือเปล่าครับคุณผู้ชมฮะแต่เป็นว่าบรรยากาศที่ให้ดูตอนนี้เนาะนี่ก็คือองค์พระในส่วนที่ว่ากันว่าเป็นพระองค์สาอาพระพุทธรูปที่สานด้วยไม้ไผ่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะใครคิดว่าไม่มีมีแล้วนะครับผมนี่อายุอานามก็ไม่น้อยแล้วนะฮะคิดว่าไม่ต่ำกว่าสิบปีแล้วฮะส่วนที่นี่ครับผมนะสวยงามมากครับแล้วก็เดี๋ยวอ่าใครยังพอมีเวลานะครับผมจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบว่าที่นี่เขามีอะไรอีกนะฮะจริงๆก็มาไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วสำหรับส่วนตรงนี้ครับผมอ่ะก็ไม่ได้ไลฟ์สดนานมากแล้วครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะพยายามไลฟ์สดให้คุณผู้ชมได้ทักทายได้พูดคุยกันบ้างแม้ว่าจะไม่ได้บอกได้กล่าวล่วงหน้าบังเอิญมาเจอพอดีฮะก็เลยมาทำไลฟ์สดให้คุณผู้ชมดูสดๆไปพร้อมกันเผื่อว่าการคิดถึงกันก็อาจจะได้พูดคุยสนทนากันบ้างครับผมและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Teddy on Tour ฮะเดี๋ยวเราไปหาบรรยากาศส่วนอื่นๆแล้วดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรน่าไลฟ์สดหรือว่าน่าถ่ายทอดมาให้คุณผู้ชมได้ดูอีกครั้งก็ว่ากันอีกทีครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับบ๊ายบาย